เอาละครับ โลกของ AI กำลังจะก้าวไปอีกขั้น แต่ครั้งนี้เนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องที่ว่ามันจะฉลาดขึ้นยังไงนะ แต่เป็นเรื่องของความปลอดภัยล้วนๆเลย การที่ 2 ยักษ์ใหญ่อย่าง CrowdStrike กับ NVIDIA เข้ามาจับมือกันเนี่ย มันไม่ใช่แค่ข่าวธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันคือการวางรากฐานใหม่ ให้กับอนาคตของ AI ทั้งระบบเลยก็ว่าได้ เดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันดีกว่าว่า เรื่องนี้มันสำคัญยังไง โอเค วันนี้เราจะมาดูกัน 4 เรื่องหลักๆ เลยนะครับ 1 คือ AI รูปแบบใหม่ที่เรียกว่า Agentic AI มันคืออะไรกันแน่ 2 คือการร่วมมือครั้งสำคัญนี้ 3 คือผลกระทบต่อนักลงทุนและโลกธุรกิจ และสุดท้าย บทสรุปว่าทั้งหมดนี้มันจะพาเราไปทางไหนต่อ ก่อนที่เราจะไปดูทางแก้ปัญหานะครับ เราต้องเข้าใจตัวปัญหากันก่อน ซึ่งก็คือโลกใบใหม่ของ Agentic AI นี่แหละครับ มันคือเทคโนโลยีที่แบบโห ทรงพลังมากๆ แต่ก็นะ พลังที่ยิ่งใหญ่ก็มักจะมาพร้อมกับความเสี่ยงที่ยิ่งใหญ่ตามมาด้วย ซึ่งเป็นความเสี่ยงในระดับที่เราไม่เคยเจอมาก่อนเลย และนี่คือคำถามที่ผมว่าน่าจะสำคัญที่สุดในวงการเทคตอนนี้เลยนะ คือ AI เนี่ยมันฉลาดขึ้นทุกวันทุกวินาทีเลยก็ว่าได้ แต่คำถามคือ แล้วมันปลอดภัยพอหรือยัง เราจะมั่นใจได้แค่ไหนคำถามง่ายๆแค่นี้นะครับ คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ คำว่า Agentic AI เนี่ยอาจจะฟังดูเทคนิคนิดหนึ่งนะครับ แต่คอนเซปต์ของมันเนี่ยน่าทึ่งมาก ลองนึกภาพตามนะ มันไม่ใช่ AI แบบเดิมๆ ที่เราต้องคอยป้อนคำสั่งตลอดเวลา แต่มันคือ AI ที่สามารถคิดเอง วิเคราะห์เอง แล้วก็ลงมือทำภารกิจที่ซับซ้อนมากๆ ได้ด้วยตัวของมันเองเลย คือเหมือนเรามีผู้ช่วยอัจฉริยะที่ทำงานให้เราแบบอัตโนมัติเลยนั่นแหละ แต่ทีนี้พอ AI มันมีอิสระในการตัดสินใจปุ๊บ มันก็เหมือนการเป็นการเปิดประตูต้อนรับภัยคุกคามรูปแบบใหม่ๆ ที่น่ากลัวกว่าเดิมเยอะเลยอะหนึ่งในนั้นที่เขาพูดถึงกันเยอะๆ ก็คือ prompt injection ครับ ถ้าจะให้อธิบายง่ายๆนะ มันก็เหมือนกับการไปสะกดจิต AI อะครับ คือไปหลอกล่อให้มันทำในสิ่งที่แฮกเกอร์ต้องการ ไม่ว่าจะให้มันคายข้อมูลลับออกมา หรือกระทั่งควบคุมระบบไปเลยก็ได้ นี่มันคือสมรภูมิไซเบอร์ยุคใหม่ชัดๆ เลย ที่ต้องการการป้องกันแบบใหม่หมดจด แล้วคำถามคือ เราจะรับมือกับภัยคุกคามที่มันล้ำขนาดนี้ได้ยังไงคำตอบก็คือ การรวมพลังของสองยักษ์ใหญ่แห่งวงการยังไงล่ะครับ นี่คือพันธมิตรที่เหมือนเกิดมาเพื่อปกป้องยุคของ AI โดยเฉพาะเลย แล้วการร่วมมือครั้งนี้มันทำงานยังไง ลองนึกภาพง่ายๆแบบนี้นะครับ ฝั่ง NVIDIA เนี่ยเปรียบเสมือนเครื่องยนต์ที่ทรงพลังสุดๆ เลย เป็นคนสร้างชิป สร้างซอฟต์แวร์ที่ทำให้ AI มันคิดเรื่องยากๆได้ ส่วน CrowdStrike ก็คือโล่ป้องกันสุดไฮเทคที่มีแพลตฟอร์ม Falcon คอยสอดส่อง แล้วก็หยุดภัยคุกคามได้แบบทันทีทันใด พูดง่ายๆ ก็คือการเอาสุดยอดพลังสมองมารวมกับสุดยอดเกราะป้องกันนั่นเองครับ เรื่องเทคโนโลยีล้ำๆนี่ก็สุดยอดแล้วนะครับ แต่มีอีกเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือ แล้วทั้งหมดนี้มันมีความหมายยังไงในโลกธุรกิจและการลงทุน แน่นอนว่านี่คือสิ่งที่นักลงทุนเขาจับตาดูกันตาไม่กระพริบเลย สิ่งที่น่าสนใจมากๆก็คือ ในมุมของนักวิเคราะห์เนี่ยเขาไม่ได้มองว่านี่เป็นแค่ดีลธุรกิจธรรมดาธรรมดานะครับ แต่เขามองว่ามันคือการยกเครื่องความเชื่อมั่น ให้กับวงการ AI ทั้งระบบเลย เหมือนเป็นการส่งสัญญาณดัง ๆ ไปถึงตลาดว่า เฮ้ ต่อไปนี้ AI จะเติบโตได้อย่างปลอดภัยแล้วนะ อะไรทำนองนั้นเลย ทีนี้มาดูตัวเลขตัวนี้กันหน่อย มากกว่า 120%ตัวเลขนี้มันบอกอะไรเราได้บ้าง ตัวเลขที่เห็นเมื่อกี้เนี่ยเขาเรียกว่า NRR หรือ Net Revenue Retention ครับ ถ้าจะให้อธิบายแบบบ้านๆเลยนะ มันคือตัวชี้วัดความรักที่ลูกค้ามีให้แบรนด์เลยก็ว่าได้ คือสำหรับนักลงทุนแล้วเนี่ยแค่เกิน 100%ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะ แต่การที่มันพุ่งไปถึง 120%เนี่ย มันแปลว่าลูกค้าเก่าไม่แค่ไม่หนีไปไหนนะ แต่ยังยอมจ่ายเงินเพิ่มเพื่อใช้บริการมากขึ้นไปอีก โอ้โห นี่คือสัญญาณการเติบโตที่แบบแข็งแกร่งและยั่งยืนของจริงเลยครับ แล้วสำหรับ CrowdStrike ล่ะ ได้อะไรจากดีลนี้ โอ้ นี่คือการอัปเกรดครั้งใหญ่เลยครับ แพลตฟอร์ม Falcon ของเขาเนี่ยจะกลายเป็นของที่ต้องมีสำหรับทุกบริษัทที่ทำเรื่อง AI ไปเลย ซึ่งมันก็แปลตรงๆว่าฐานลูกค้าใหญ่ขึ้น รายได้ก็มั่นคงขึ้น และที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือการประกาศศักดาว่าฉันนี่แหละ คือผู้พิทักษ์แห่งโลก AI อย่างเป็นทางการ หันมาดูฝั่ง NVIDIA บ้าง ก็ต้องบอกว่าเป็นชัยชนะอีกครั้งของเขาเลยครับ คือการที่มี CrowdStrike มาช่วยการันตีเรื่องความปลอดภัยเนี่ย มันทำให้เทคโนโลยีของ NVIDIA ยิ่งดูน่าเชื่อถือขึ้นไปอีก และพอคนเชื่อถือใครๆก็อยากใช้ใช่ไหมครับ สิ่งนี้มันเลยไม่ใช่แค่การตอกย้ำตำแหน่งผู้นำของเขาเฉยๆนะ แต่มันยังช่วยสร้าง Ecosystem ที่แข็งแรงและปลอดภัย ซึ่งจะเป็นตัวขับเคลื่อนการเติบโตของบริษัทไปได้อีกยาวๆเลย และทั้งหมดที่ว่ามานี้ก็นำเรามาสู่บทสรุปสุดท้ายของเรื่องนี้กันครับ ว่าเมื่อพลังและการป้องกันมันเดินทางมาเจอกัน อะไรจะเกิดขึ้นต่อไป หัวใจของเรื่องนี้ที่เราต้องเข้าใจเลยนะครับก็คือ นี่ไม่ใช่แค่การจับมือกันทางธุรกิจธรรมดาธรรมดา แต่มันคือการสร้างรากฐานแห่งความไว้วางใจให้กับ AI ในยุคหน้าเลย เพราะลองคิดดูสิครับ เมื่อเรามีทั้งพลังประมวลผลที่แทบจะไร้ขีดจำกัด กับระบบความปลอดภัยที่แข็งแกร่งสุดๆ แล้ว ศักยภาพที่แท้จริงของ AI ที่เราเคยได้แต่จินตนาการไว้ มันก็พร้อมที่จะถูกปลดล็อกออกมาแบบเต็มร้อยแล้วล่ะครับ และสุดท้ายนี้ก็ขอทิ้งท้ายด้วยคำถามที่ผมว่าน่าคิดตามมากๆเลยนะครับว่า ในเมื่อตอนนี้ AI มีโล่ที่แข็งแกร่งไว้คอยป้องกันตัวแล้ว ก้าวต่อไปของมันจะเป็นอะไร
และอย่าลืมนะครับ คลิปนี้เพื่อการให้ข้อมูลเท่านั้น ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุน